สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น Toyota REVO นะครับ เป็นรุ่น สี่ ประตูสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงาน นี่นะครับลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอย เก้า จะรีวิวนะฮะหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม งบประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทได้งานขนาดนี้นี่นะครับ แล้วก็ปูพื้นแบบ เเขาเรียกว่าแบบ หกดี สวยๆนะครับ อย่างนี้เก็บงานเรียบร้อยหมดในงบที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ดูแล้วว่าคุ้มค่าเงินหรือไม่นะฮะ เราทำตัวสวมข้อดีของตัวสวมนะครับ ไม่รื้อผ้าเดิมนะฮะ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออกของอย่างของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมหมดทุกอย่าง แต่การตัดงานของเราเนี่ยสวมไปเนี่ยเราทำแบบเข้ารูปเฉพาะรุ่นนะครับนี่ตรงรุ่น REVO สี่ประตูงานสีดำยืนสลับด้วยสีน้ำเงินลาย Kevlar ได้เย็บสีน้ำเงินนะครับ ด้ายที่ใช้เราก็ใช้เป็นด้ายไนล่อนอย่างดีนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนี่นะครับ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ปูพื้นนะครับไล่ถึงหุ้มเบาะเป็นโซนโซนไปนะครับ โซนหน้าก็เสร็จแล้วก็มาเป็นโซนหลัง โซนหลังเนี่ยนะครับ ข้างหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา งานเราซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่หนาหนึ่งมิลเต็มนะครับหนึ่งมิลฟองน้ำอีกห้ามิลแล้วก็ด้านล่างสุดนี่ผ้าทีคอร์ดนะฮะเราใช้ผ้าทีคอร์ดเนี่ยเพราะเพิ่มความแข็งแรงนะครับเพื่อให้ป้องกันการปีกแตกนะฮะเราเลยกล้ารับประกันการปีกแตกให้ทั้งหมดสามปีเลยนะครับที่อื่นไม่ทำแต่ที่เราทำเพราะเราคำนึงถึงคุ้มค่าเงินให้มากที่สุดนะครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับรถ REVO สี่ประตูเวลาใส่ไปปุ๊บเราก็จะเจาะแล้วก็ยัดเข้าไปข้างๆนี้นะครับนะแก้วก็ยังตั้งได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ทำให้ถอดได้นะครับในถอดได้อย่างนี้นะครับนะเวลาปิดลงไปก็ปิดเข้าอย่างเดิมนะครับเอามือเคาะลงไปอย่างนี้ก็ลงเข้าเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนี่ครับ งานของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มาดูปูพื้นนะครับ ที่ไหนไม่เข้ารูปมาดูตรงนี้นะครับนี่เราใช้เป็นตัวหนาสิบสามมิลนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะฮะให้ดูพื้นอย่างนี้นะครับนี่นี่พื้นนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นหนามเตยอยู่ข้างหลังนะฮะใช้ทนทนนะฮะสิบสามมิลก็นะฮะใช้นะฮะมันจะซอฟต์นุ่มพอดีนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงนะครับ นะ ใช้ซื้อกันทีนึงให้คุ้มค่าเงินหลักคิดของเราคือเป็นอย่างนี้เราเป็นโรงงานเย็บนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง เก็บงานเรียบร้อยหมดครับ นะ แล้วก็มาด้านคนขับ ด้านคนขับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะไม่ใช่เป็นรูปภาพอย่างเดียวแล้วแต่งรูปให้มันสวยๆอย่างนี้ไม่ใช่งานของเราเนี่ยเป็นงานดิบนะฮะ ถ่ายออกมา งานออกมาแบบไหนก็จะรูปออกมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เราทำกระเป๋านี่นะกระเป๋าสองข้างนะฮะไว้สอดโทรศัพท์ไว้ใส่เหรียญใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีหมุดทองเหลืองหมุดทองเหลืองตรงนี้นะฮะยึดคืออะไรนะครับบางคนไม่เข้าใจเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเป็นใบพัด ไว้สำหรับล็อกสอดเข้าไปตรงนี้กันอ้าออกมานี่อย่างนี้ครับ ดูการเข้ารูปของงานของทางร้านนะครับ นี่นะครับ ซูมให้ดูชัดๆนะฮะว่าเออการเสียเงินให้คุ้มค่านะฮะนะฮะเงินสมัยนี้หายาก จ่ายทั้งทีก็ให้คุ้มค่ากับเงินที่ เสียไปนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวพลาสติกนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้สนใจนะฮะโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะฮะหรือว่าพิมพ์คำว่า CARBRIGHT PRODUCTS นะครับก็จะเจอพวกเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ